ก็เทียบกับของจริงมันก็อาจจะดูคล้ายกันนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะพี่ปา สวัสดีค่ะปาผ่านะคะค่ะวันนี้เราจะกลับมาทำเคสโทรศัพท์กันอีกค่ะแต่ว่าวันนี้นะเคสโทรศัพท์ของเรานะจะเป็นแบบใสๆแล้วจะไม่เป็นสีขุ่นเหมือนครั้งที่แล้วที่ทำไปเนาะมันก็จะเหมือนลอยอยู่นะคะแบบเป็นลอยๆอยู่แหละ <laughs> ล้อเล่นนะถ้ายังไงเราไปเริ่มทำกันเลยนี่ค่ะขั้นตอนแรกนะให้เราวาดแบบนะคะโดยการที่ใช้กระดาษแข็งๆทาบให้พอดีกันกับโทรศัพท์เราเป็นแบบนี้นะหนึ่งอันเนาะอีกชิ้นหนึ่งนะคะเราจะมาปิดด้านหน้าเพราะฉะนั้นเราก็จะวัดเข้ามาค่ะจากสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยศูนย์จุดแปด
Okay. Yes. Okay.
นะคะทุกด้านเลยเพื่อที่จะมาปิดข้างหน้าเขาเวลาโทรศัพท์เราวางมันจะได้ไม่หลุดออกมาเนาะล็อกหน้าจอเราไว้นะคะโอเคเราก็ใช้ตัวแผ่นนี้นะคะมาวาดใส่แผ่นใสค่ะซื้อร้านเครื่องเขียนนะคะทาบลงไป
Okay. Yes. Okay.
พอเรามาทาบแล้วใช่ไหมคะเราก็จะวัดออกมาอีกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำตัวข้างๆเขาใช่ไหมคะวัดออกมาอีกประมาณสักครึ่งเซนนะคะนี่ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตัดใส่โฟมนะคะเราก็วัดด้านข้างเลยว่าด้านข้างของโทรศัพท์เราเท่าไหร่พี่ภาก็คิดว่าประมาณสักครึ่งเซนเหมือนกันค่ะเราก็ตัดให้เขาเป็นยาวๆนะคะหนึ่งชิ้นก่อนค่ะ
Okay. Yes.
และขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราตัดโฟมตามแบบอันนี้ค่ะที่เป็นด้านหน้าของเราเนาะลอกแบบตามไปเลยค่ะ
Okay.
นี่นะคะพอเราได้ครบทุกอย่างมาแล้วนะคะทั้งหมดสามชิ้นเนาะเราก็จะมาประกอบค่ะประกอบใส่นี่เป็นอันใสนะอันใสจะใหญ่กว่านะคะเป็นแบบนี้นะถูกต้องแล้วเพราะว่าตอนแรกที่ปาพาทำอ่ะมันเท่ากันเลยเนี่ยมันใช้ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจะสวมลงไปในโทรศัพท์เราไม่ได้ค่ะ
Okay. Yes. Okay. Yes.
ควรที่จะแบบพอดีแบบนี้เนาะเอาโทรศัพท์มาทาบก่อนค่ะแบบนี้ว่ามันจะต้องพอดีกันแบบนี้นะคะให้มันเหลือด้านข้างไว้เท่าๆกันเนาะเราก็ใช้ตัวนี้นะพันรอบแบบนี้ค่ะโดยการติดกาวร้อนลงไปนะคะแล้วถ้ามันเหลือเกินข้างๆเราก็สามารถตัดออกได้เนาะยิงกาวร้อนลงไปเลยค่ะ
Okay. Okay. Yes.
นี่ค่ะพอเราได้กรอบแบบนี้นะเราก็ลองใส่เข้าไปค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่อนข้างที่จะพอดีเลยนะคะพี่ภาจะบอกว่าตอนแรกที่ปอพาทำครึ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้นะคะเราต้องวัดเกินมาอีกค่ะเพื่อความแบบไหนจะด้านข้างของเขาอีกเนาะส่วนด้านข้างเนี่ยเราสามารถเจาะได้เลยนะนี่ค่ะเจาะตรงนี้แล้วก็เจาะด้านข้างตรงนี้นะข้างๆที่เราดูแบบนี้ค่ะเราเอาอันนี้กดไว้แบบนี้ค่ะเราก็จะรู้ว่ามันมีจุดไหนบ้างเนาะตรงนี้เราก็จะต้องตัดออกด้วยค่ะประมาณนี้ก็กรีดออกมาค่ะ
Yes. Okay. Yes. Okay.
ค่ะแล้วก็ปิดหน้าเขาลงไปเลยแบบนี้นะคะให้เขาพอดีกันเนาะกับตรงนี้ลงไว้
Okay.
นี่ค่ะเราได้โทรศัพท์มาแล้วนะคะกรอบมาเป็นแบบนี้เราลองเอาออกดูนะคะ
Okay. Yes.
เอาออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะน่ารักมากเลยเราก็จะมาทำแบบคุมะนะใส่เข้าไปในแบบนี้เนาะเราจะมาระบายสีก็ได้นะคะชิ้นนี้ที่ปาภาทำเนี่ยปาภาระบายสีจากข้างในนะคะให้ออกมาเป็นข้างหลังแบบนี้ <laughs> งงไหมคือเราจะมาลอกแบบแบบนี้ค่ะลอกแบบแบบนี้เพื่อไม่ให้มันเลอะอะเนาะ
Okay. Yes.
มันก็จะต้องคิดก่อนนะคะคิดก่อนทำระบายสีมันก็จะทำให้มันแนบลงไปค่ะแต่ถ้ามันไม่แนบเราทำให้มันเป็นนูนๆอย่างนี้เหมือนเดิมนะอ่ะเราลองดูมันก็สามารถที่จะทำได้นะแต่มันก็จะค่อนข้างที่จะนูนนิดนึงเวลาเราแปะลงไปนึกออกไหม
Yes. Yes.
อย่างเงี้ยเนี่ยอุ้ยแต่ก็สวยเนาะอันนี้คือpapaไปลงสีทำกาวร้อนมาแล้วนะนี่สองชิ้นมันก็จะลอยๆอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าชิ้นเดียวมันจะเด่นกว่าแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะใช้ตัวกระดาษไขมาทาบแล้วก็ยิงกาวร้อนลงไปเนาะแล้วเราค่อย
Yes. Okay.
นำไปแปะอีกทีนึงค่ะแต่ว่าเราต้องใช้อะไรยึดไว้นะไม่ให้เขาหลุดบางทีมันขยับแล้วเรายังทำไม่เสร็จมันก็จะไม่สวยอะเนาะนี่ค่ะทำตามแบบเหมือน
Yes. Yes. Okay.
ครั้งที่แล้วที่เราทำเลยนะคะแล้วค่อยมาลงสีที่หลัง ค่ะพอเราได้กาวร้อนแบบนี้นะเราก็ลงสีตามแบบของเราได้เลยค่ะก็ลงตามไปเรื่อยๆแล้วก็ตัดขอบดำเนาะ
Okay.
นี่ค่ะคูมาของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูสิมันก็ออกจะตลกนิดหน่อยเนาะ <laughs> ตลกไหมน้องๆว่ายังไงเนาะก็เทียบกับของจริงมันก็อาจจะดูคล้ายกันนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะพี่ปาพี่ปาคิดว่าเราไม่ต้องแปะอะไรลงไปเลยเผื่อเราจะเปลี่ยนเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ถ้าสมมติเราเพ้นแบบนี้มันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้แล้วนึกออกไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูเนาะแบบเป็นคูมะสีเหลืองอุ้ยน่ารักอ่ะนี่ค่ะเราก็ใส่คูมะลงไปลอยๆแบบนี้เลยแล้วเราก็ใส่ตัวเคสเราลงไปค่ะนี่มันก็จะลอยเป็นคูม้าแบบนี้เนาะถ้าวันไหนเราเบื่อเนาะเราก็สามารถที่จะไปทำตัวอื่นๆอะมาเรียงไว้ได้นะคะเราลองเป็นโปเกมอนไหมเพราะว่าเขาเหลืองๆเหมือนกันนึกออกปะเออเอาออกอย่างนี้ได้เลยนี่ใส่เข้าไปปิกาจูดูสิมันก็สามารถที่จะเป็นปิกาจูได้เลยนะโอเคเราก็ทำให้เลือกหลากหลายอันนะคะโอ้ยน่ารักเห็นเปล่าแต่อันนี้ใส่ไม่ได้นะอันนี้เล็กเกินไปค่ะทำมาไม่ได้ขนาดเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วอยากให้ปอพานำอะไรมาสอนอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะถ้าไงคลิปนี้ปอพาไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Yes. Okay. Yes. Okay. Yes. Okay. Yes.
Pa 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 pa.